ครับ สวัสดีครับพี่น้องทางยูทูบสุภูทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวไก่เนาะ บ่าวไก่เดี๋ยวบอกผู้จัดการมันเนาะ มื้อนี้ผมก็มาเบิ่งมันคือเก่าพี่น้อง มาเช็คสุขภาพมันว่าเป็นจังใดเนาะครับ ว่ายังอยู่ดีบ่เนาะ แล้วก็สวัสดีสุภูทุกคนนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมนะฮะเนาะ ก็กราบสวัสดีสุภูทุกคนนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของบ่าวไก่เนาะ ตอนนี้ก็มีโอกาสได้พาพี่น้องมาเบิ่งมัน อายุตอนนี้ก็ได้จักเดือนเกาะเดี๋ยว อันนี้มันปลูกประมาณเดือนมีนาครับ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกาบ่ 11 ท่านฮอดครับ บ่ทันได้ 8 เดือนครับ 7 เดือนกว่าๆครับ 7 เดือนกว่าๆแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าหัวเป็นจังใดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัฒนาขึ้นมาให้กับพี่น้องเราที่ว่า ตามหม่องที่ว่า ที่ก็ซื้อมันเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์แป้งเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ว่าหัวเขาสิปานใด ว่ายังอยู่ดีบ่ เพราะว่าฝนมันตกหลายแล้ว นี่ฝนก็หยุดแล้วพี่น้อง หยุดแล้วครับ บ่ตกแล้ว ฝนบ่ค่อยตกแล้วครับเนาะ น่าสิเข้าหนาวแล้วเนาะ อากาศน่าสิเริ่มเย็นแล้วเนาะ เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้เนาะ เริ่มร้อนครับ วันนี้ก็มีแดดพี่น้องเนาะ อยู่ในไฮ่นี่ก็มีแดดนะครับ แดดส่องอยู่นะครับเนาะ แดดส่องอยู่นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาเบิ่งมันนะครับเนาะ มันอายุ 7 เดือน เข้า 8 เดือนแล้วนะครับ ต้นนี้ฮะ ที่เห็นอยู่เนาะ ก็บ่โตปานใดครับ ต้นน้อยๆ แต่ว่าตอนนี้ผมรับประกันเลยพี่น้องเนาะ รับประกันได้เลยว่าอายุของมันของเขาก็ เปอร์เซ็นต์แป้งครับ รับประกันเปอร์เซ็นต์แป้งเนาะพี่น้องเนาะ กำลังพัฒนาให้กับพี่น้องสุภูสุคนนะครับ ตัวนี้เนาะ กำลังโคตรอยู่นะครับ ดินออกดินเหนียวจักหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง ดินเป็นซี่ครับ ติดมือแล้ว <coughs> หัวก็เป็นตาหน้าฮักนะพี่น้อง ตะมุตะมิเลยครับเนาะ แต่ว่าเรื่องเปอร์เซ็นต์แป้งนี่รับประกันเลยพี่น้องนะ ตัวนี้เปอร์เซ็นต์แป้งนี่ 30 ครับ บ่ขาดอยู่แล้วล่ะ พัฒนาไว้ให้กับพี่น้องทุกคนแล้วครับ ผมก็บ่ได้แจ้งพี่น้องทุกคนว่าสิไลฟ์สดตอนไหนเนาะ มันก็เลยพี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมง 3 จะ 4 โมงแล้วครับ มันสิแลงกันเนาะ ก็คือว่าน้องเฮากำลังเดินทางกลับนะครับ กลับบ้านกลับที่พักเนาะ นี่กำลังโคตรอยู่พี่น้องนะ นี้ กำลังขวดนะครับผม เดี๋ยวสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาทีหลังนะครับผมนะ ต้องขวดเบิ้งครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ที่เป็นตาหนาหักบ่ กำลังขวดนะครับพี่น้อง ได้เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์เลยเด้อกดแชร์ไปกับพี่น้องผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการเฮ็ดมันสำปะหลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลังขวดอยู่ครับ พี่น้องนะเบิ่งมันเด้อพี่น้องเด้อ ขวดได้แล้วล่ะพี่น้อง ครับกดสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาชมหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเนาะนี่ก็มาเบิ่งหัวมันนะครับก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะบ่าวไก่ก็ซอยนะครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อซอยบ่าวไก่แชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดมันสำปะหลังไปกับพี่น้องทุกคนนะครับ นี่ก็มาเบิ่งมันนะฮะอายุ8 เดือน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสายที่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งนะพี่น้อง นี่สายเปอร์เซ็นต์แป้งครับ เดี๋ยวแป้งสูงปานใดเดี๋ยวผมก็สิว่าตอนที่เราเก็บกู้แล้วเราก็จะไปวัดแป้งเบิ้งเนาะ ว่าแป้งผลผลิตเขาจะเป็นจังใดเนาะเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ และน้ำหนักของเขาต้องเหงาจะกิโลเนาะ นี่ผมก็อยู่ในไฮนะนี่มันนี่ก็เป็นมันน้ำหยดนะพี่น้องน้ำหยดคือหยดเฉพาะแรงๆนะครับพอฝนตกแล้วบ่ได้หยดเลยเนาะ เพราะว่าปีนี้ประสบปัญหาคือมันแรงครับมันแรงเนาะข้อหยดหลายมันก็ยังไงก็ คือมันฮ้อนจัดอากาศมันฮ้อนโพดก็หยดกันตายซื้อพี่น้องมันเพิ่งมาโตจนเติบโตตอนที่ว่า ฝนตกอะครับเนาะฝนตกก็ตกประมาณยุ่นที่บ้านผมนี่ตกกรกฎาเลยพี่น้องนะ ตกเดือนกรกฎาครับฝนตกเนาะ ก็เลยเศร้าหยดนะครับ มันตอนนี้กำลังพัฒนาให้กับพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ก็หัวก็ บ่ทั้งปานใดเดี๋ยวจะให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งเด้อเดี๋ยวผมขอกดจักข้าวก่อนเพราะว่าผู้เดียวมาผู้เดียวครับ มาผู้เดียว <laughs> ก็เลย ว่าจะวัดเฉวียงปานใดเนาะ ครับมาผู้เดียวเดี๋ยวเอาสายหยดผมเอาออกจากข้าวก่อน ถอดแล้วบ่ โอ้โหยังไม่ทันถอดเลยพี่น้องนะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับมาชมก็พิมพ์ทักทายมาได้นะพี่น้องเด้อผมจะรู้ว่าเป็นผู้ใดนะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมนะครับนะ มาเบิ่งมาแย่งลูก แบบเกษตรนะครับเนาะ เกษตรทฤษฎีใหม่เนาะบ่ไม่ประใดดอกก็คือเอาแบบเรียนรู้ไปกับความเข้าใจเนาะ อ่ะ เอาสิโคตรแล้วละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับว่าหัวปันใดนะ แล้วก็พี่น้องฝากพี่น้องเด้อที่เขามารับส้มบ่าวไก่เด้อก็ซอยติดตามไปเลยครับติดตามแล้วก็ซอยแซ่ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับพี่น้องผู้ที่ว่าสนใจนะครับเนาะอยากเฮ็ดแบบทฤษฎีใหม่ๆเนาะครับอยากได้ความรู้การเฮ็ดแบบใหม่ๆเนาะ วันนี้เฮ็ดแบบใดแนวใดเนาะเราสิอยู่รอดเอาเฮ็ดมันตัวใดที่ว่าเฮาสิได้ผลผลิตแล้วได้เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเพื่อว่าเราต่อยอดได้ในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ้ง ขออนุญาตนะครับ นี่นะพี่น้องผมก็เป็นบ่าวไก่นะครับบ่าวไก่เกษตรไก่นะครับพี่น้องเนาะนี่ระบบนี่นะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องทั้ง YouTube นะครับซอยเด้อซอยติดตามบ่าวไก่และแชร์เด้อ นี่ครับนี่คือขนาดต้นของเขานะพี่น้องต้นบ่ใหญ่บ่โตปานใดครับความสูงก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่น้องเด้อคือผู้เดียวครับมันก็ได้หูได้ตาเนี่ย ความสูงของเขาก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับประมาณหัวนี่ครับหัวประมาณ2 เมตรเนาะประมาณ2 เมตร แต่ว่าต้นไม่ใหญ่ปานใดครับเดี๋ยวเบิ้งหัวเขานะหัวของน้องมันเขาซำใดเนาะ นี่ครับต้นซัมโปครับ ซัมโปซัมโปมือเนาะ นี่ครับน้องเบิ้งหัว เนี่ยผมไม่เบิ้งหัวทางนี้แล้วเห็นปะ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งนี่พี่น้องนี่ นี่นะครับพี่น้องคือหัวของเขานะครับเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเด้อนี่ครับมั่น8 เดือนครับนี่ก็ข้างหลังก็สีใหญ่จักหน่อยนึง ข้างหลังนี่ก็ซ้ำขวดเบียร์เลยพี่น้องเอ้ยเนาะซ้ำขวดเบียร์ครับ ซ้ำขวดเบียร์ครับเนี่ยพี่น้องนะอยู่ผู้เดียวที่เราพี่น้องก็กำลังหัดท้ายใหม่เซลฟี่ไปแล้วเอามานะครับก็เลยมันก็เงินถ้ามองไกลๆก็อาจจะเป็นจังซี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ประมาณนี้ครับเนาะ กล้องผมคงไม่ได้หลอกตาปานใดพี่น้องเนาะนี่ครับ เป็นน้ำหยดได้พี่น้อง แต่ว่า บ่โตปานใดครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมาะสำหรับพี่น้องทุกคนที่ว่าบ่มักมันต้นโตแต่มักมันเป็นหัวนะครับเฮ็ดมันพี่น้อง เราเฮ็ดมันเราต้องเฮ็ดเอาหัวเนาะ บ่แม่นเฮาเฮ็ดเอาต้นเด้อพี่น้อง คือมันสำปะหลังครับเป็นตระกูลพืชลงหัวนะครับ เราจะเฮ็ดมันตัวใดที่ว่าให้ผลผลิตดี แล้วก็ให้เส้นแป้งสูงครับ เป็นเส้นแป้งปลูกเพื่อว่าเราไปขายโรงแป้งเราจะได้ราคาเนาะ ตัวนี้ลองเฮ็ดตัวนี้พัฒนากับพี่น้องครับนี่พี่น้องพัฒนากับพี่น้องอยู่แล้วตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวใดนะพี่น้องเป็นตัวใดผมก็บ่ฮู้คือกันครับคือว่าท่านอาจารย์รัตเขตตันปิงนะครับช่องผู้จัดการมันเราให้มาเนาะให้มาวิจัยเบิ่งครับเขาเอิ้นว่าตัว30ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะ ก็คือเป็นพันธุ์ของเฮาที่ว่าเฮาปลูกแล้วมาทดสอบแล้วว่ากระดินเฮามันเป็นจังไดหัวนี่ คนนี่นี่ครับหัวเป็นประมาณนี้เนาะ นะฮะเห็นบ่ กระกำนี่ก็นะครับซ้ำแขนนี่แหละครับเนาะแต่มันพี่น้องต้องเข้าใจครับมันสายแป้งครับที่บ่ใหญ่บ่โตปานใดเนาะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ